อ๋อนี่
นี่
ว่า
อันนี้ F R อ๋ออันนี้จะว่าง หนึ่งสองสาม ทำยังไงคะ
เอาจะไปรู้บ่
ทำยังไงคะ
นั่นแหละเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งเข้าเกียร์
ชาร์จ
ได้
เหรอ R
งัดขึ้นบนนิดหนึ่ง
อันนี้ อันนี้เบรก <laughs> ทำค่ะอันไหนเบรก
นี่แหละ
อันนี้เบรกอันนี้เร่ง
คันเร่งอยู่นี่
นะ
คันเร่งอยู่ขาเล็กๆคันเร่งอยู่อันเล็กๆนั่นน่ะ
อะไรนะ เนี่ย อ๋อนี่เบรก
เหยียบคลัตช์ให้สุดว่ะอ๋อ
ไม่ขายอะไรเนี่ย
นู่นน่ะดันดินไปนู่นเลย นู่นดันดินไปนู่นขึ้นนู่น นู่นน่ะ ต้องให้เจ๊ออยมา
ให้พี่ออยมาสอนใช่ไหม
เออต้องให้เจ๊ออยมาสอน
ไม่รู้จะดันอะไรอ่ะ
นู่นไงเนี่ยเขาไถอยู่เนี่ย เออดันขึ้นไปนู่นอ่ะ เอาดันไปเลย สนครับดูความดื้อของคนเออดันให้เสมอว่าทำไมไปลึกกว่าเขาล่ะ แกต้องเก็บงานใหม่เด้อ เออ ทำให้เสมอของเขาอ่ะเห็นเขาดันไหมเนี่ย
เราเราแบบมันลื่นไง
บ้าบ่
ดูดิแกมองหน้าแล้วอ่ะ
แกอุตส่าห์ทำเรียบไปทำเป็นคลื่นให้แกอีก เอาให้สุดเด้อ
ดูดูดูจะใส่
จะหาเกียร์ถอยเจอไหมนะ
เพราะ ที่เดินหน้าตลอดนี่คือถอยไม่เป็น
เฮ้ยไม่ใส่เกียร์ถอย <laughs> อย่างนี้ต้องให้เจ๊ออยมาสอน
เอาเรานะ
เลยเอาลงอีกลงอีก
ขึ้นอีกขึ้นอีก
เอาขึ้นอีกนิดนึงนั่นแหละ
เหยียบคันเร่งว่ะ ซนไปทั่วเลยเจแนนเรา มีดินไปไหมนะ
ไม่มี
ยิ้ม
อันนี้ยันม่ากี่แรงนะ ห้าสิบหรอ หรือห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด เหยียบคันเร่งเลยเหยียบคันเร่งไม่ต้องยกเออ วางไปอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ เหยียบคันเร่งว่ะ เอาทำไมเหยียบคันเร่งค้างงั้นล่ะ เห็นไหมแกดันน่ะเห็นไหมน่ะ
ทำไมรถดันดินไม่มาเลย
เห็นไหมดูเขาดันน่ะเห็นไหมน่ะเออ เนี่ยดูเขาดันเนี่ยดูเขาดันเนี่ย <laughs>
ไม่โคเลิกงานแล้ว
ไมโครเลิกงานเลยครับ ท้องฟ้าสวยมากเลย อู้ ตัวนี้นะครับ เอส ว ดูนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ลิงก์ใช่ไหม
ไหน
นี่แหละ
เออเคลียร์ให้มันเสมอไง <laughs> เอาดันเหมือนเขาอ่ะ เหยียบคันเร่งว่ะเออ ดันไม่เหยียบคันเร่งล่ะ ดันไม่เหยียบคันเร่ง เหยียบคันเร่งน้อย เหยียบคันเร่งแรงๆ
ฮะ
เหยียบคันเร่ง
เหยียบแรงๆเลยมาแรงๆมันได้ดินแล้วเนี่ย
ไปเลยเดี๋ยวเก็บงานเอง เอาหักล้อไปไหนนั่น ขับแต่รถกู้ภัย พอแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวดินเขาจะหายไปหมด
ดินเขาพัง
เออ
แกต้องขับไปเก็บหรือเปล่า เขาเลิกงานแล้วเด็กก็จะขับไป
เขาเลิกงานแล้ว
ขับตามไม่โคไป
โอเคค่ะ เมื่อกี้ไปขับหกล้อมา
เป็นยังไง
ก็สนุกดี ดับเครื่องแล้วนะคะ
อันนี้ท่อระบายอ๋อมีท่อระบายด้วย ขับแต่รถกู้ภัยอย่างเงี้ยแหละมาขับรถไถทีหนึ่ง
โอ้ค่ะ
เงาะเงาะ
เป็นไงไปขับหกล้อ
สนุกดีขับหกล้อมา โอ้โห เราเราเกรดเป็นคลื่นนะเขาบอกให้เกรดเป็นคลื่นไง <laughs> ไม่เคยไปเป็นคลื่น
ดูค่ะ
ดูไมโครอะ ไมโครเราทีมงาน
โอ้เขาไม่โคหนีแล้วอ่ะ
อ้าว
เขาไปเคลียร์ลิงข้างบน
ดูท้องฟ้าค่ะสวย
ท้องฟ้ามันยังสวยเลยนะ โทรศัพท์เจแนนยิ่งสวยเลยอะ
อันนี้อยู่อ่ะอ่างเก็บน้ำสวนนกใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวจะลืมอันนี้ให้เขา
บ้านเรากลับบ้านกัน
ต้องมา เหลือไมโครนะคะวันนี้ยังไม่ได้ขึ้นขับเลยค่ะ
<laughs> นู่นแกจะให้ขับ
เออ
ซซานี่อ่ะ ใครจะกล้าขับ
เนี่ย
เคยขับนานแล้วไอตัว พี ซี สองร้อยอ่ะอ๋อร้อยหกสิบ
เคยขับ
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 อาชีพเก่าค่ะ
อยากขับ
เมื่อก่อนเคยเป็นเจ๊แมคโครค่ะ
เจไมโคร
แต่ทุกวันนี้เป็นเจ๊รถตู้กู้ภัยซิ่ง
นัวแกขึ้นอีกแล้วโอ้ยเขาขึ้นอีกแล้ว เขาจะเลิกงานแล้ว เขาไปเคลียร์ลิงข้างบน
หกโมงเย็นแล้วดู
หกโมงแล้วใช่ไหม เร็วมาก
เจเนนขับไม่ได้หรอก
ทำไมคะ
โคตรเร็วอ่ะ
เนี่ย
มันเร็ว
มันเร็ว
นู่นพี่แนนต้องขับคนนั้น
หมวดธรรมดายังไวเลยอ่ะ
หลังวันหลังเดี๋ยวเรามาขับกัน
มีโหมดธรรมดา
ต้องมาตอนเย็นๆ
ช่วงนี้แหละแดดไม่ร้อน
แดดไม่ร้อน
แล้วสติ๊กเกอร์อะไม่เอามา
ถ้าเรา
ติ๊กเกอร์หมดแล้ว อีเวลาผมมีน่ะไม่ขอหรอก
ไม่เห็นหน้ากันสักที
ก็ผมไม่ค่อยได้มาเดี๋ยวรอรอบหลังสติกเกอร์ กี่คันผมจะนับไว้ให้
ห้าคัน
ทั้งหมดนะ
หกล้อห้าคัน
หกล้อห้ารถไถสองไมโครหนึ่ง เดี๋ยวจัดให้ครับ รอ รองบประมาณก่อน
ขับแล้ว
เดือนเป็นแสนมันรวมงบประมาณ
ดันไม่เป็น
สาธุสมพรปาก
ไป
ไป
ป้าครับเดี๋ยวเจอกันครับ
จะเอารถไถไปเก็บ
เดี๋ยวไปบันหลัง
ดูเลิก
เนี่ยดูเขาดันเนี่ยเขาเหยียบคันเร่งด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเห็นไหม ดูเข้าไปว่ะ
แข่งกันค่ะ ยันม่ากับคูโบต้าแข่งกัน
เออเออ
<laughs> ใครจะชนะอ้า
ก็ไม่เหยียบคันเร่งหนอ
ว เดี๋ยววันหลังจะพาสาวกฐินมาขับ
เออ
<laughs> นี่กฐินไม่ได้มาด้วยเนาะ ตรงนี้ตรงนั้นเลย
โอ้ร้อน
เป็นไงสนุกไหมวันนี้ สนุกไหม
สนุกค่ะ สนุก
ชอบไหมแบบนี้
<laughs>
อ่าเดี๋ยว
ชอบค่ะ ชอบชอบ
ชอบมาถ่ายไหมเดี๋ยวจะพามาอีก
ได้ได้ค่ะ ถ้ามีคนดูเยอะนะคะ
ฝาก
เดี๋ยวจะมาถ่ายแบบนี้ให้ดูอีก
จะมาถ่ายอีกใช่ไหม
ใช่ จะมาถ่าย
เอฟ ซี อยากให้เจ๊แนน มาถ่ายแบบนี้เรื่อยๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่อง เอ่อเจ๊แนน กู้ภัยลั่นทุ่งนะครับ
ไปไหนไปหมดลั่นทุ่งเลย
ไปไหนก็ลั่นทุ่งเลยทีนี้มาด้วยกันแล้วทีนี้
ครบยัง
เดี๋ยว จับ
โอ้ยดูพาเดินมาตรงที่โคลนแหม
เอ้ย
อืม ดีนะ
ไปยังไงทีนี้ พาเดินเดินคุยกันไปคุยกันมาดูนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
บ๊ายบายยังไงก็ฝากกดไลค์
ยังไงรอชมคลิป
ดูสิคะ
กดแชร์
สับตะไคร้ให้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
กด subscribe